สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เดี๋ยวเรากลับมาใน map Doors ใน Roblox นั่นเอง ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยฉันจะทำ challenge ในการจะเอาไม้กางเขนเนี่ยปราบทุกตัวใน map Doors เลยเป็นไง ฉันเนี่ยจะต้องไปที่ด่านที่100ให้ได้เลยเพราะเขาว่ากันว่ามันมีการอัปเดตมาใหม่ด้วยนะอยากรู้เหมือนกันว่าไอ้ตัว Figure เนี่ยมันจะตายยังไงนะทุกคน
อ๋อก็จริงอ่ะน่าสนใจน่าสนใจ
มาเปิดประตูเลย
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราไปลุยกันเลยเว้ย
ฮัลโหล
เข้ามานี่เลยเข้ามานี่เลย เร่เข้ามาจะเร่เข้ามา
นี่มีใครพอที่จะซื้อกุญแจได้ไหมอะฉันจะซื้อไม้กางเขนอะ
เดี๋ยวเราซื้อกุญแจเอง
โอเค งั้นจัดการซื้อไม้กางเขน1อันยาฮู โอ้ยบอกไว้ก่อนเลยนะว่าการที่เราเนี่ยเอาไม้กางเขนมาปราบสัตว์ประหลาดนะคะมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าดูตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องกดคลิกใช้อย่างเจ้าตัวรัชอย่างเงี้ยเวลามันมาปุ๊บมาถ้าเรากดไม่ทันเราก็ตายทันทีเลยนะทุกคน
ไว้สู้กับมันได้นะ
ครับผม
โอ้ย
อุ้ย
อะไรอะ
ห้องเนื้อ
ห้องนี้โดนอะไรเกิดขึ้นน่ะ
เนี่ยฉันบอกแล้วก่อนหน้านั้นน่ะฉันเจอห้องพวกนี้มันเหมือนมีเนื้อเน่าเต็มไปหมดเลยอ่ะน่ากลัว
โอ้เหม็นด้วยนะเนี่ยโอ้โหดูดิแมลงวันตอมเต็มเลย
นั่นน่ะสิอาจจะมีคนตายอยู่ในนี้หลายคนแล้วก็ได้นี่มันโรงแรมอาถรรพ์ขนาดแท้แถมดูด้านบนดิพื้นไม้ที่แบบว่าเหมือนเขาโละจากไม้เก่าๆน่าจะมาจากพวกโรงผุอ่ะผีเน่าโรงผุ
นี่ไม่ไหว
โอ้ 58
ชั้นที่58โอ้โหชั้นนี้มืดมากเลยไฟฉายฉันแทบไม่มีละฉันขอใช้เป็นไฟแช็กแทนละกันเอ้ย มียาหม่องมียาหม่องใครอยากได้
มียาหม่องนะเรามี เราเยอะแล้ว59
โอเคไปกันต่อครับ
60แต่เพื่อน
ชั้นที่60อุ้ย
อุ้ยอะไรเนี่ยมันยิ่งเละจัง
ทำไมชั้นที่60มันดูพังเละแบบนี้
นั่นน่ะดี
เราจำรับ660ได้ไหมมันมีทางลับอ่ะเราไม่เข้าใช่ไหม
อ๋อใช่ครั้งนี้เราจะไม่เข้าเราจะลองไปกันต่อที่ชั้น100เฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะรู้ว่าประตูนั้นเป็นประตูจริงหรือหลอกให้เราเอาหูไปเงี่ยดูใกล้ๆแล้วมันจะได้ยินเสียงลมหายใจของปีศาจ
ใช่หรอ
ใช่
ไปประตูไหนก่อน
ลองสิ นายลองดู
ฉันว่าเราลอง64ไหมพี่กิตนายลองได้ไหมอ่ะเพราะว่าฉันเหลือเลือดน้อยอ่ะ
ขอฟังก่อน
มีเสียงไหม
โอเค664ไม่ใช่แล้วมีเสียง
เฮ้ยจริงเหรอ ขอฟังหน่อย เออใช่เป็นเสียงเหมือนมีตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันคำรามมัน เฮ้ย
ไป
มันก็น่าจะเป็นนี้แหละ63
63ถูกต้อง
เยี่ยมมากพี่กิตเยี่ยมมาก
เฮ้ยหูดีหูดี
โอ้มันมีวิธีดูแบบนี้ด้วยเนาะ
วู้
ใช่ใช่
สุดยอดแล้วนี่ห้องอะไรกันเนี่ยโอ้โห
64ครับผม64ของจริงเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไร
ไม่รู้เสียงอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยเข้า โอ๊ย
เขียวเขียว
จะตาย
เอาโดน
เอาฉันจะเปลี่ยนไม้กางเขนไม่ทัน โอ้ย
คือถ้าเกิดมันปิดแล้วเราต้องรีบหามันฮะมันอยู่ตรงฝั่งไหนก็ต้องหาที่มาให้เจอ
มันน่าจะกินพี่ไม้จนอิ่มไปแล้ว
เฮ้ยระวังระวัง
ไม่เห็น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 
เฮ้ยไม่ฉันจะไม่ใช้ไม้กางเขนกับตัวนี้เด็ดขาด
เฮ้ยแล้วมันมีกุญแจผีเราเข้าห้องนี้เลยไหม
ฮะตรงนั้นมีกุญแจผีด้วยเหรอ
นี่ไง
โอ้
เฮ้ยลองไขดูดิ
อุ้ย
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 อุ้ยนี่มัน green herb
โอ้ยาสมุนไพร รู้สึกว่าฉันเคยอ่านมานะเขาบอกว่ายาสมุนไพรนี้เนี่ยกินแล้วมันจะเลือดเพิ่มเรื่อยๆแสดงว่าเราจะไม่มีวันตายเราจะไม่ตายเพราะไอ้แมงมุมอีกต่อไป
แต่ฉันตายก่อนหน้าห้องนี้ห้องหนึ่ง
ถ้าโดนทีเดียวอ่ะถ้าโดนทีเดียวน่าจะตายเลยนะ
ใช่พี่ไม้ดันโชคร้ายตายก่อนแล้วโอ้โห ดูรูปภาพสิ
โอ้อาปากกว้าง
รูปภาพที่เขาแบบว่ายิ้มแสยะกับเรา ไปกันต่อทุกคน
เฮ้ย
ฉันจะถือไม้เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มาของจริงมาของจริง
ใช่ไหม
มาแป้งรีบหา เข้าเลย
แป้งมันยืนกดส่งวิญญาณอยู่
จงตายไปซะ
เอ้ย
ย่า
โอ
ลาก้สู่ขุมนรก
สุดยอดพลังแห่งไม้กางเขน
โอ้ สุดยอด
สุดยอด นี่แหละคือพลังของไม้กางเขนและถ้าเกิดว่าฉันเอาไปใช้กับไอ้เจ้าตัวนั้น
เอา
นายจะโดนปิสตายกันนะ
จุ๊บแจง
ลืมดูไงลืมดูห้องไง
เออ
ให้ตายเธอจุ๊บแจงเกือบตายไปแล้วเชียวโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาไฟฉายฉันก็หมดอ่ะ
เอาอะไรไปไหนกันนะ
ของฉันก็เกือบจะหมดพี่กิจมารับหน่อย
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ทางนี้พี่แป้งเร็ว
เอาล่ะเมื่อกี้เนี่ยเราไปรับพี่ชาโม่มาพี่โม่เฮ้ยไฟกระพริบ
โอ้โห
โอ้โห กำลังจะพูดอะไรสักอย่างหนึ่งกำลังจะพูดปลุกใจทุกคนยืนอยู่หน้าตู้นะ3
มาแล้วเข้าเลย
2 1 มาแล้ว
โอเค
โอ้ย
ยังไม่ทันเปิดคลิปเลย
ฉันจะบอกว่ามันไม่ปล่อยให้พวกเราเนี่ยอยู่กันรวมเป็นกลุ่มก้อนแน่นอนเอาล่ะเพื่อนๆไปกันต่อ
โอ้
โอ้โหมันเปิดประตูให้เลยทั้งที่
รู้สึกว่าประตูน่าจะเป็นประตูนี้เมื่อกี้เนี่ยฉันตายแล้วก็โดนเอาไฟฉายไปด้วยอะ ว้าว นี่ถ้าเกิดว่ามีคนเล่นเยอะๆนะฉันบอกเลยตู้นี่บาน ตู้เป็นล้าน
อุ้ย
58
เอ้ยอะไร
ทำไมมันมืดจังเลยอ่ะ
นั่นน่ะดิพวกนายต้องเปิดไฟส่องให้กับฉัน
เปิดให้อยู่ฮะ
58
อย่านะอย่านะ
เอ้ยตรงนี้มีอยู่นะ
เราต้องไป 59นะใช่ไหม
59
อ้าวเหรอฉันเกือบจะเข้า60แล้วเชียว เฮ้ย
ไฟกระพริบ
80 ไฟกระพริบของจริง
ชิปแล้ว
อ้าว
2
แย่แล้ว
เอ้ยสวยแล้ว
เฮ้ย
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงฉันมีไม้กางเขน ฉันจะใช้ไม้กางเขนในการป้องกันทุกคนเอง
มัน
ฉันตาย
ไม่เห็นจำได้เลย
เฮ้ย
โอ้โหฉันตายเลย
เข้ามาใกล้ๆนี่นะ
อ่ะ
เฮ้ยสุด
เฮ้ย
ฉันตื่นมาแล้วฉันตื่นมาแล้ว
อ้าว
ยอดสล็อต
นายจับขาไปจะตายเถอะแล้ว
เฮ้ย
เย้
เก่งมากสล็อต
วู้
เก่งมากนายดูศพเพื่อน
พี่ไม้ได้มีไฟฉายปะ
ฉันมี
ตอนนี้เท่ากับว่าเราเหลือไฟฉายแค่พี่ไม้อันเดียว
ตายแล้วแล้วไฟฉายของฉันเหลือขีดเดียว
ไปไปพี่ไม้ ไปเลยไปเลยไปเลย
แล้วเมื่อกี้ตอนนายจับได้นายไม่ได้วิ่งไปเอาเหรอ
อ่า มันมีไฟฉาย
ไม่
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมัน
ผมอยู่นะ
พริบกระพริบ
มาอีกแล้วหลบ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 
มาอีกแล้วเหรองั้นฉันเอาตู้นี้นะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วลัดมาลัดมา
โอเคโอเค
เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งเกิด
มาแล้ว
เพิ่งเกิด
ใจเย็นๆพี่โม
โอ้โห
อาโม่เพิ่งเกิดตายเลย
ฮะ
เพิ่งเกิดตายเลย
โอ้โห
น่าสงสารแฮมสเตอร์ผู้น่าสงสาร
ผมลงมาปั๊บใช่ป่ะไอ้หน้ามันอะวิ่งใส่ผมนั่น
เรามาถึงชั้น80กว่าๆแล้วนะตอนนี้ทุกคนต้องระวังตัวให้ดีๆ ไม่มีอะไรที่จะน่ากังวล ฮึบชุบ ฉันรู้แล้ววิธีการที่จะทำให้พวกเราเนี่ยป้องกันอันตราย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะ
ไม่รู้
เสียงอะไร
ฉันไม่รู้อ่ะเข้าตู้ก่อนละกัน
ambush หรือเปล่า ambush หรือเปล่า
ไปแล้ว
แล้วอุ้ย ambush
อ้าว
โอ้โห
ambush ambush
โอ้โห ambush
อ้าว แอมบุตมุดบูดผมเลย
มาอีกแล้ว
โอ้โหมันผมหายใจไม่ทันมันโดนดิ้งออกมา
ดูจังหวะดีๆ
ฉันพยายามอยู่
มาอีกแล้ว ซ้ายขวาโอเค
พอยังเนี่ยสามรอบแล้วเนี่ย
สามรอบประมาณสามรอบสี่รอบ
มาอีกไหมอะ
ยัง
ไปอีกไปอีก
เอาอุ้ย
มาอีกอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ฉันคิดว่ามา3 รอบแล้วอะ
โอ้ my god
เออ
เมื่อกี้เนี่ยพวกฉันอะ คือเข้าออกเข้าออกเข้าออกกันตลอด
ใช่
เอ้ย
เก็บไฟฉายเร็วโหลาก่อนเพื่อน
ออกรอบสี่ไม่ทันอ่ะเข้ารอบสี่ไม่ทัน
เฮ้ยพี่แป้งพี่แป้ง
พี่ไม้ ขอโทษทีลาก่อนว่าไง
พี่แป้งดูศพพี่กิตดิทำไมขาเขาพือขนาดนั้นนะ
ตะกิดคือแบบ ทำไมดึบๆอ่ะ
เอาปัจจวะกิ่งไงเอาปัจจวะ
เฮ้ยพี่กิตเต้นไปเหรอ เออก็ดีเหมือนกันเท่ดีนะเนี่ย มีจังหวะดนตรีในหัวใจนะ
ติ๊กว่ะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
อุ้ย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 
ใช่ใช่ไหม
ไม่มั้ง
หรือยังไง
โหแล้วเกิดใช่ตรงนี้แล้วเกิดใช่ตรงนี้คือใจร้ายมากอ่ะ
ไม่หรอกมั้ง
เออใช่ฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นเสียงปริบๆของฟ้าผ่ามองจากด้านหลังก็ไม่มีนะ
โอ้นี่คือข้างนอกอ่ะเนี่ย
ไปกันต่อได้ครับ ห้อง91ห้องนี้ฉันขอใช้ไฟฉายโอ้โห
เป็นยังไง
มันเหมือนเป็นห้องต้นไม้
เป็นอุ้ย
เฮ้ยระวังกับดักพี่โม่
เอาพี่โบ
เอ้า
มันมีกับดักด้วยต้นไม้อะนายต้องระวังดีๆดูพื้น
อ๋อ
ดูพื้นดีดูพื้นดี
ระวังระวัง
เขาว่ากันว่าในห้องนี้เนี่ยมันเป็นห้องที่ค่อนข้างยากเอ้ยมีดวงตาจุ๊บแจง
อุ้ยอุ้ยไม่มองไม่มองฉันไม่มอง
เพราะว่าเราต้องตรวจจับจากไอ้นี่ด้วยนะ
เฮ้ยแล้วมันไปใส่ผมทำไมเนี่ย
แสงฟ้าผ่า
จันไม่มอง
โอ้
แล้วถ้าเกิดว่าเราเจอฟ้าผ่าแล้วก็
นะจันไม่มอง
เราจะต้องรีบเข้าไปในตู้ทันทีเพราะว่าเจ้าตัวรัชมันจะคอยตามล่าเรา
โอเค
94แล้ว ต้องรีบไปอย่างรวดเร็วครับก่อนที่พวกเราจะโดน
มาแล้วมาแล้วเขาตู้
มา ไอ้มันมามันมา
อะ
อาโมตาย
พี่โมเป็นไง
โม่โดนโฉบโม่โดนโฉบ
ไม่รอด ไม่ ไม่รอด
โอ้โหฉันได้ยินเสียงปี๊สนิดนึงด้วย พี่โมเกิดได้ไหมอะ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้ว
งั้นฉันเติมไฟฉายจากนายเลย
95แล้วพี่
หลัง90มันเกิดไม่ได้หลัง90เกิดไม่ได้เพื่อน
โอเคงั้นปะ
95แล้ว
จุ๊บแจงและฉันเราสองคน
เฮ้ยระวังกับดักระวังกับดัก
ไม่มีไปได้อยู่
96มีกับดักนะระวัง
ต้องรีบไปให้เร็วอ่ะจุ๊บแจง
ฉันอยากวิ่งอยู่เหมือนกันเนี่ยตอนนี้หน้าฉันจะจุ่มเข้าไปในจอคอมพิวเตอร์แล้ว
ฉันมองด้านหลังก่อนโอเคโอเค
ต้องเปิดเสียงเกมดังๆไม่งั้น
ระวังระวังกับดักนะครับ
ได้ยิน
ยังมีปีสอีกแล้ว
มันมาเหรอ
ปีสอะ
ยัง
โอเคมันมาหาฉัน
ไปพี่แป้งไป98
โอ้ยลูกกระตา
ไประวังระวังหันหลัง
เฮ้ยมีลูกกระตาลูกกระตาลูกกระตา
ข้างไปเลย
เฮ้ยมุด
มา
มาจุ๊บแจง
ตู้
เออ
โอ้โห โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
เร็วมาก
ทั้งลูกตาทั้งบุสมาเลยทั้งลัชมาเลยอ่ะ
คือลาชอะมันมาโจมตีเราคือฟ้ามันแลบพอดี หาทางออกจากที่นี่ให้ได้เฮ้ยนั่นไงประตูทางออกจุ๊บแจงไปเลย
โอเค
ไปเลยไปเลยไปเลยทางออกทางออกออก
เฮ้ย
ฉันจะรอดแล้ว
รอด รอดคนเดียวเท่ากับรอดหมด
ใช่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 เปิดเลยประตูทางออก
เฮ้ย
วู้
โอ้โหเฮ้ย
ไม่ให้ออกฉันกลับมาแล้ว เฮ้ยไอ้เจ้าฟิกเกอร์จุ๊บแจงวิ่ง
วิ่งดิพี่รออะไรอ่ะ
วิ่งเลย
ทำไงอ่ะ
โอ้โหโอ้ย ไปหาที่แอบก่อนไปหาที่แอบก่อน
หาแอบตู้หาแอบตู้แอบตู้
เฮ้ย
ไอ้ปากมวบนี่มาอีกแล้ว
ถ้าแอบตู้แล้วมันจะมาอยู่หน้าโอ้โหฉันว่ามันมาหน้าตู้จุ๊บแจงแน่นอนเลย
ไม่หรอกมันไม่รู้
ออกก่อนไหมออกก่อนไหม
โอเคโอเค
มันอยู่ใกล้พี่
ฉันดูต้นทางให้จุ๊บแจงอยู่รู้สึกว่าฉันได้ยินเสียงวุ้งวิงนะแถวแถวเนี้ย
เฮ้ยมันอยู่จริงด้วย
มันมามันมามันมา
มาแล้ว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 
โอ้
โอ
เอาแล้้ว
ยจ๊ะเอ
น้องคำราม
มันสงสัย
จุ๊บแจงจ๋า อยู่นี่เปล่าเนาะถ้าอยู่แล้วก็ออกมาเถอะนะ
มาสงสัยอะไรตรงนี้
โอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวมันวนมาอีกแล้ว
เฮ้ย
ไม่ให้ออกเลยเหร
เฮ้ย
ไม่ให้ออกเลย
โอเคโอเค จุ๊บแจงออกมาออกมาค่อยๆออกนะ
เอาได้เอาได้เอาได้
โอเคพี่
แต่ต้องรีบออกตอนนี้
อย่องไหม
เอ้ยใช้ไฟฉายได้ไหม
ได้
เดี๋ยวช่วยหมุนมุมกล้องดูให้
คนนี้เข้าไม่ได้
สิ่งที่จุ๊บแจงต้องทำก็คือ
จุ๊บแจงข้างหน้า
เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามันมามันมามันมา
โอเคจะเห็นแล้วพี่จะเห็นแล้วจะเห็นแล้วจะเห็นแล้ว
ฟิว
อุ้ย
จุ๊บแจงพี่ได้ยินเสียงวิ่งวิ่งอ่ะน่าอยู่แถวนั้นแหละ
นี่ไงนี่ไง
นี่ได้แล้วหนึ่ง
รู้สึกว่ามันจะมีฟิวอยู่มากมายอยู่เต็มห้องเก็บของตรงนี้เลยนะข้างหลังข้างหลังจุ๊บแจงมีอีกอันนึง จุ๊บแจงต้องเปิดไฟด้วยเพื่อนไม่เห็นเอ้ยเอ้ยมันอยู่ข้างหลังจุ๊บแจงมันอยู่ข้างหลัง
โอเคแจงเดินอยู่พี่
เดินตรงไปครับเดินตรงไปครับ
เฮ้ยมันดักหน้ามันดักหน้ามันดักหน้า
เดี๋ยวอย่าเดินนะวิ่งนะ
ดูแล้วพี่จะกดดันดิ
ทำตัวแบบ
แค่นี้ก็กดดันจะตีอยู่แล้ว
มันอยู่ข้างหลังมันอยู่ข้างหลังมันตามอยู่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  มีสติมีสติมีสติ
เห็นที่พื้นไหม
ที่พื้นมีหนึ่ง
โอเค
อันนึงแบบ
มันเริ่มส่องแสงสีฟ้าจุ๊บแจงแล้ว
เยี่ยม5 อันแล้ว5 อันแล้ว
เออน่าจะ10 อันนะใช่ไหม
สู้เลยสู้เลย
สู้อะไรเหรอพี่ดูมันดิ
หมายถึงให้ไปสู้กับมันเลยเหรอ
มันไปทางซ้ายจุ๊บแจงต้องไปทางขวา
เอ๊ะ
สองซ้ายจุ๊บแจงดิ
ไปครับไปครับ
โอ้
ไปเลยไปเลย โอ้โห ตอนนี้มีห้องไฟฟ้าแรงสูงอยู่อ่ะ
เอ้าต้องมีกุญแจ
เอ้ากุญแจได้เหรอ
คืองี้
แก
จะยังไงไม่รู้นะจุ๊บแจงต้องผ่าน
ไม่รู้
จุ๊บแจงต้องผ่านอ่ะเอาแค่เนี้ย
เราต้องหากุญแจก่อนกุญแจอยู่ไหนอะ
มาขนาดนี้แล้วผ่านที
เฮ้ยนี่ไงนี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วข้างล่างฟิว
หลัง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 
ข้างหลัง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 
หลังข้างหลัง
ไหน
หลังหลัง
เดินเร็วอีกเอ้า
ข้างหลังโว้ย
โอ้ หากุญแจตอนนี้เราต้องหากุญแจ Where is กุญแจ
ตอนนี้ก็อย่าเดินต้องคานหรือเปล่า
คานดีกว่าอย่างน้อยเนี่ยเจ้านี่มันก็น่าจะได้ยินเสียงชัดอยู่ตรงนี้มันมีแต่เหล็กทั้งนั้นเลยมันมีเสียงก้องแก้งก้องแก้งตลอดอะ เฮ้ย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  เฮ้ยจุ๊บแจง
ว่าไง
ใจเย็นๆนะ
ฉันเย็นที่สุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยมือฉันเย็นไปหมดแล้ว
ฉันว่ากุญแจมันต้องอยู่ข้างหลังจุ๊บแจงเลยมันอยู่ข้าง
เฮ้ยมา
โอ้ย
หลังจุ๊บแจง
พี่อะ อย่ากรีดร้อง
กลัวอะไรรู้ป่ะกลัวจุ๊บแจงมันตกใจเราวิ่งอ่ะ
ไม่วิ่งหรอกไม่วิ่ง
ไม่เจะพยายามที่สุด
อึบไว้นะอึบไว้
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้นั่นไง
นี่ไง
โอ้
กุญแจ
โอ้กว่าจะเจอกุญแจ ไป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  มันอยู่ใกล้ๆฟิวเมื่อกี้เองจุ๊บแจงดูไม่ดีอ่ะ
โอ้ใครจะไปเห็นน่ะ
เอาล่ะสุดท้าย
มันไม่มีแสงฟ้าด้วย
ทัน
ด้วยแจง
ซ้ำอ่ะ
ขาดด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูฉันว่ามันได้ยินเสียงแอดแล้วมันต้องมาแน่
เออ
นะเอสเหรอ
มันไม่มาหรอกน้องไม่รู้
เฮ้ย โอเคแอดดังมาก
โอเค
แป๊บนึงนะตอนนี้ผมต้องใช้สมาธิ
นี่อะไร
มา
โอเคตอนนี้แจงทำการใส่ฟิลเรียบร้อยแล้วทุกคน
เฮ้ยมันรู้แล้วมันรู้แล้ว โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยจุ๊บแจงสุดยอด
ติดไฟติดไฟ
เต้นมันเต้นมันเต้น
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
เอ้ยมันร้อนมันร้อนเหลือเกิน
ตอนนี้พี่ต้องช่วยแจงจำนะแจงจะทำให้ไวที่สุดแต่แจงพูดอะไรพี่จำนะ
เฮ้ย โอเค
โอเค7
เจ็ด
5 8 6 1 7 5 8
861
75861
6 1เฮ้ยได้แล้วได้แล้วทุกคน
เย้
รีบไปเร็วรีบไปเร็วรีบไปเร็ว
หนีเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยไอตัวนั้นมันยังไม่ตายไอตัวนั้นมันยังไม่ตาย
มาตามมาแล้ววิ่งตามมาแล้ววิ่งตามมาแล้ว
ยังพยายามอยู่ยังวิ่งอยู่พี่มันตามมาแล้ว
เร็วเร็วเร็วมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
ตามมาแล้วแกไปเร็วไปเร็วตามมาแล้ววิ่งตามติดตูดเลยเร็วเร็ว
โอ้ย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 
ดวนดวนดวน
ผมไปแล้วผมจะกลับเลยนี่
ปิด ประตูดิปิดประตู เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหมันเกาะ
เฮ้ยเปิดประตู
โอ้เหนื่อยเหลือเกิน
แกทำผิวหนังฉันไหม้หมด โอ้ยจุ๊บแจงเหนื่อยล้าและอ่อนแรง
เออ
เอาผ้าที่ไหลมาเช็ดเร็ว
แต่อย่างน้อยพวกเราก็สามารถหนีไปจากเจ้าฟิกเกอร์นั้นได้ สุดยอด
รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดเพื่อนๆเดี๋ยวฉันเอาคนมาช่วยนะ
เย่รอดหมด
เฮ้ย
โอ้โหมันตามมา
อ้าว
เอ้าโหมันคือแบบโดนไฟไหม้แล้วมันก็ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
ช่วยด้วย รีบตก
เฮ้ย ลิฟต์ตกยังไม่พอเมื่อกี้ดูเหมือนว่าเจ้าฟิกเกอร์มันรอดอ่ะ มันไปน่าจะประมาณชั้นที่ ถัดจากชั้นเราประมาณ3ชั้นอะแสดงว่าโรงแรมเนี่ยยังต้องไปต่ออีกแน่นอนเลยค่ะทุกคน โอ้โหดูเหมือนว่าตัวเกมนะคะเขายังมีการอัปเดตไปอีกเรื่อยๆเลยค่ะไม่แน่นะว่าชั้นที่เจ้าฟลิกเกอร์อยู่เนี่ยอาจจะเป็นชั้นโรงแรมอันใหม่ที่ให้พวกเราเนี่ยได้มาผจญภัยอย่างแน่นอนและแถมวันนี้นะคะเรายังได้ฉากจบใหม่ของเจ้าตัวฟลิกเกอร์ที่ถูกไหม้ไปด้วยโอ้โหสุดยอดมากเลยเนาะ
น้องโดน
สุด
เจ๋งมากครับ
ไหม
ยอด
ผม
เฮ้ยฉันชอบนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราตรึงเจ้าตัวปีศาจนะคะได้แค่2ตัวเองฉันคิดว่าเดี๋ยวฉันขอซื้ออีกสัก1อันละกัน
โอ
ฉันอ้ยากรู้จังเลย
ยตึง
อุ้ย
ว่าไอ้เจ้าปีศาจในประตูเนี่ยถ้าเกิดว่าฉันตรึงมันเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันนะประตูหลอกอ่ะ โอ้มเจ้าผีที่อยู่ในประตูถ้าเกิดว่าเจ้ามีตัวตนจริงแล้วก็จงออกมาให้กับฉันได้รับรู้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เฮ้ย
เฮ้ยยังไงโดนเฮ้ยผลัก
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
มันได้อ่ะ
เฮ้ยมันกินใหญ่เลยมันกินใหญ่เลย
โอ้ อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยป้ายร่วงเลย
สมน้ำหน้า
ฮ่าฮ่า
อ่าฮ
ได้ไหม
ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไปเลยแกฮ่าฮ่าฮ่า
ะ
สุดยอดเลยอ่ะฉันชอบแล้วเนี่ย นี่ยังมีอีกหลายตัวเลยนะที่เรายังไม่ได้ตรึงนะแล้วเดี๋ยวการอัปเดตครั้งใหม่เดี๋ยวแป้งเนี่ยจะมาเล่นให้ทุกคนดูอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แป้งด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ไอ
เฮ้ยเดี๋ยวฉันจะตึงพี่ชาโบ ย่า
นายมีไม้กางเขนแล้วตึงไม่ได้เหรอ
ดูการ์ตูนเยอะไปดูการ์ตูนเยอะไปดูให้น้อยๆบ้างนะ
<laughs>
เฮ้ยเล่นกับฉันหน่อยฉันเล่นกับฉันหน่อย
โอเคอ้า
แล้วพอเราลีเข้าไปอีกลีเข้าไปอีกเห็นไหมภาพดำๆเนี่ยมันเข้ามาแทรกอีกแล้วค่ะทุกคนเฮ้ยอะไรกันฮึบแล้วก็จากนั้นภาพมันก็ค่อยๆมาที่ตอนนี้เลยอแมนด้ากำลังถือมีดแล้วก็ชี้ไปทางบูลลี่เห็นไหมบูลลี่บอกว่า